สับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นละมาเจอนวลนางตาต่างลางเลียงลางพาเดินพูดให้แล้วก็เกิดย้ำมองอีน้องข้าต้องข้าจองมองตาผ้ายาง ยางยางยางขันยางอยู่ข้างนำเที่ยวแล้วเอาไปสองเขาได้ไหวหลวงพ่อบาแหลมขอมาเกมซ่อนใจน้ำบานขอเป็นวานมาห่วมสวนน้ำพอตรงนี้ฮักกระดอลานเจ้าโอ้เอ้ย
คุ้มแล้วไปอุบลต่อ
คุ้มมาก
คุ้มมากแสบเนาะ
อร่อย
กายน้องแกรม20,000
ว้า
ครับยังไม่ลองได้มาอะไรแล้วอ่ะนะขอให้หนู
ว สอบ ไปทำไมวันนี้เป็นของอีหลี
พี่ดิวขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้หนูมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ขอให้หนูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมและคนรอบข้างต่อไปช่วยเหลือสังคมต่อไปถ้ามีโอกาส โอเคนะครับ น่ารักมาก
ก็
แล้วก็คุณครูชินจังคุณครูชินจังวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
มักสาวเถ่าครับ
มักสาวเถ่า
เปลี่ยนเพลงเลยบ่นี่
มักสาวเถ่า น้องชินจัง20,000เหมือนกันนะครับก็ขอให้น้องคนนี้ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับอายุ
23ครับผม
23ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ขอให้หนูเป็นคนดีแบ่งปันเมื่อเรามีโอกาส นะครับเป็นคนดีของสังคม
เลิศ
ตอนนี้นักร้องในค่ายโตเกียวอยากมาหมดแล้วนะนี่
วันนี้ใครโตเกียวร้องไห้แล้วนี่
ไม่พี่ดิวคุยในไลน์ไงว่าแบบถ้าโตเกียวมาได้พี่ก็จะให้กำลังใจแต่พี่เข้าใจว่าคนเรามีหน้าที่ มีงานที่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าชีวิตพี่ดิวอะ
อะไรนะ มือเป็นหมื่น
ชีวิตพี่ดิวมันไม่ได้แบบ เข้าใจไหมคืออายเป็นคนยังไงคือบิ๊กอะ มาจากคนอายกับบดามาแต่ยังหน่อยๆขอให้เจอหน้าน้องมือเนี่ยคือแบบว่าแม่นน้องร้องเพลงนี่แล้วก็ไปอายกับบ่ว่า
เจอไปเนี่ยเจอไปเนี่ยโอเคไปเนี่ยโอเคไปเป็นนานแล้ว
ฮะ โอเค แมนน้องบิ๊กร้องเพลงแค่เครื่องเพลงเนี่ยให้ฟังเนี่ยนั่งกินข้าวแล้วก็ไปอุบลอายก็ให้ไปเดอีหลีอายเป็นคนยังซี่
เพิ่งเพ
อายแป๊ะอีหลี
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไปก็แห้ง
เพราะว่าอายเป็นคนยังซี่อีหลี พี่น้อง แซวอันนี้อายเฮ็ดเองกับข้าว